อาโจปเปิดนะเลยแครที่ม่นสบายใจสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูมดีคาร์ครับวันนี้ครับเรากำลังจะพาทุกท่านนะครับไปซื้อรถไปพร้อมๆกันครับและรถที่เรากำลังไปซื้อวันนี้นะครับบอกแบบนี้แล้วกันอายุรถ20ปีและเป็นรถที่คนไทยเล่นกันและมีตัวไทยอาด้วยฮาฮาไปดากกันเดงกนะครับแต่ถ้ามันธรรมดาผมคงไม่มาเองแบบนี้แน่ๆครับรถคันนี้ครับอายุ20ปีแต่เลขไม่เพียง3 หมื่นโลเท่านั้นย้ํานะครับก็3ามหมื่นโลเท่านั้นครับและเป็นรถอะไรครับผมพาไปดูภาพหลังจากนี้ครับไปสามหมื่น 3 9 9 0 0เกืาเกอบ20ปีเนาะใช,ใช่สวยจัดเลยอ่ะคือออกไปแดงมาแล้วก็จอดแบบนี้เลยไหมครับจอดแดงนี้จะไปโรงงานนะอ๋อนี่เดิมสนิทนี่ดูดิโอ้โหเดิมสนิทไหมครับ มีทำสีฝั่งนี้มาหน่อยถนะูกไหมเดิมฝั่งนี้บางเลยครับแต่มีฝั่งนู้นเคลียร์สีมาฝั่งนู้นไปชนอะไรมาบ้างไหมครับมีแล้วฝั่งนี้ที่ส่งไปเก็บสีมาใช่ไหมจะเกือบยี่สิบปีได้สภาพนี้คือเยี่ยมแล้วนะเป็นคือที่สุดแล้วได้ลอดเข้าส่วนตลอดอ๋อฉีดวัคซีนมาดู <วๆ S 1> ดิ โอ้โหเต <Rocky> ิมสนิทเลยแต่คันี้สวิฟต์เอสตีครับข้อเสียของมันเป็นอย่างนี้นะเป็นทุกคันเลยพี่ข้อเสียของมันเนี่ยกาบล้างน้ำนะครับหนึ่งร้อยันต้องเปลี่ยนอ0่0 0ไร้ันไกาบตรงนี้แต่คันนี้อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีดูดิโอ้โหเต็มมากที่สุดเลยไม่ีไรดูดี่ หัวเกียร์ฮอนดาอ้าเอฟดีครับหัวเกียร์มันจะลอกครับมันเป็นยางแล้วเนี่ยมันเป็นยางไหมแต่ดูันนี้ดิ่หนงหนังอยู่ครบเลยครับเนี่ยดูลมอะไรดีเนี่ยเป๊ะป่ะปุ่มพวกนี้ชอบลอกนี่ไม่มีลอกเ,เห็นไหมมีลอกเลยอ่ะลงแอร์ดูดูคอนโซลคอนโซลดิสามหมื่นโลแท้เลยครับมีร่องรอยตามการใช้งานครับเนื่อจากพี่เขาบอกว่าพี่เขาจอดเฉยๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ขับแต่ว่าอันอื่นชอบมาเฉียวชนเนาะโอ้โห ให้ดูการเข้าศูนยครับสองพโล5 0 0พโลดูระยะเวลานะปีศนย์เจดห0ันโลปี0ูนย์ดมาอีก3 0 0พกว่าโลครับเข้าสูนรอีกขับนา้วมา4,000โล0 9ถย์ัดมาอีก4 0 0พัโลครับเข้าอีก10 3,000กว่าโลเข้าอีกปี1ิเ่ล่าสุดปี16ครับโอ้ไม่ได้ขับเลยนะพี่ตัไม่ได้ขับเลยนิ้วร์นิ้วร์นิ้วขาข้างนอกข้างนอใครนะ ผมรู้ผมรู้ลดราคาได้ไคอ่าคมดูวันคารบรุา I d o n o price แคบอกยู่ประมาณประมาณนิดน่อยปรมาณประมาณนิดนอยคนึลกหนึ c งซูเปอบอล like new only new battery and be quick ยีเดเดือน12ปี22ครับอ๋อปีที่แล้ว ปีกับ2เดือนปีกับ2เดือนครับโดยทั่วไปครับรถรุ่นนี้จะมีปัญหาเรื่องแท่นเกียร์ถ้าใส่เกียร์ปุ๊บรถจะสั่นเลยเนส่วนของเรื่องราคาเป็นไงครับมผมไม่ไหวครับถ้าไปราคาไน้นะครับใช่ครับผมไปต่อไม่ได้ผมให้พี่ได้รถจะไปลำบาก ไม่ใช่พี่ผมักอย่างนี้พี่ตามหลักการลงทุนผมไม่ได้อเอากําไรนะรถคันนี้ถ้าเอาคุยที่รถเดิมๆทั่วๆไปครับมันควรซื้อประมาณแสนสามแสนสี เลขไม้น้อยๆก็อาจจะแสนห้าได้แต่วันนี้ผมแบกราคาขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยครับผมเข้าใจในมุมพี่พี่กำลังจะบอกผมว่าโอ้มึงก็เอากำไรน้อยๆสิผมผมไม่ได้พูดถึงกำไรครับผมซื้อคันนี้ไปเพื่อเอาคอนเทนต์เลยครับเพื่อเอากระแสเท่านั้นครับใช่ครับถ้าหากว่าผมต้องลงทุนคันนี้เพื่อกำไรผมไม่ได้ซื้อนแน่ๆผมซื้อคันนี้เพื่อคอนเทนต์เลยเพราะว่าไม้มันน้อยผมจะเอาไปพรีเซนต์ว่าเลยรถไม้น้อยที่เรามีแค่นี้รจ,จริงๆ ในส่วนของเรื่องราคาเป็นไงครับไม่ไง้บ้างอผมไม่ไหวครับถ้าไปราคาเนี่ยนะครับไช่ครับอมไปต่อไม่ได้ผมให้พี่ได้แสนเจ็ดกับแสนแปดผมว่าจะไปลำบาก ทำไมผมถึงต้องซื้อรถพี่อ๋อพะใจเันตรงกันะใจมันตรงกัน <c oughs> ถามนิดนึงรถ18ปีทำไมพี่ไม่ขับเลยเดินเอาทำงานใกล้จริงเหรอ <c oughs> ซื้อไปชบที่ไหนพี่อยู่ไหน,ท,นที่ไหนพีน่ไหนอ๋อเร์ไซค์จราจรอยู่นี้พี่เดินไปตรงนั้น เราที่ขับรถเฉพาะวันที่เข้าเวรบ่ายเวรดึกเพราะว่าพี่กลัวพี่กลัวพวกไอ้หัวยุ่มว่ะในยุ่มหัวอยู่พี่อยู่ตรงไหนก็เลยไม่ต้องขับรถอ๋อมีเอฟเฟอร์เรสที่คันหนึ่งอ่ามีเอฟเฟอร์เรสทีนขังแล้วต้ก็มีคนขับให้พี่อ่ะพี่จะไปขับรถทำอะไรแก่แล้วเอางี้พี่ถ้าหากว่ากล้องนี้เป็นคนซื้อคนต่อไปที่อยากบอกอะไรเขาครับ เอาไปเลยค่ะนี่คือรถอะมือ,ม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 อใหม่จริงๆของใหม่จริงๆของใหม่จริงๆเท่าเท่ากับได้รถใหม่ไปใช้เลยลักมา้าไม่เคยตากแดดนอกจากยกเวทไปจอดจริงก๋วยเตี๋ยวข้ามทาง <c oughs> อยู่ในร่มตลอดครบ,บไปโรงพยาบาลฉีดเอาเขาเรียกว่าฉีดวัคซีนตลอดฉีดวัคซีนคือเอารถเข้าศูนย์คูศูนย์ศูนย์นตลอดตามระยะที่มันเขาเรียกมาออมโอเคอ่ะจบไปครับราคาดัน<ช>ได้เดี๋ยวผมเขียนสัญญาให้พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถปี2006 FD ครับแล้วตัวนี้มี Type R ด้วยนะพูดถึงตัวนอกนะครับเป็นปิที่มันเป็น Type R ด้วยและเป็นรถที่คนไทยก็เล่นญี่ปุ่นก็เล่นทุกที่เล่นหมดทั่วโลกครับรถปี2006ผ่านเวลามาแล้ว18ปีคุณคาดหวังกับเลขหมที่เท่าไหร่ครับ 200, 150, 150กว่าน้อยแล้วนะ รถ18ปีแสนห้าผมว่าน้อยแล้วแต่คันนี้ครับเลขหมาย30,000โลครับของแท้เลยนี่เจ้าของอยู่นี่เรียบร้อยครับรถดีๆแบบนี้ติดตามพวกเราได้ที่โชว์รูมดีคาร์นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับกดเข้ามาดีคาร์ติดตามพวกเราทั้งหมดด้วยนะครับไปจบโคบกัน